เจาะลึกดวงโชคลาภลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนนี้ จะรวยวันไหนบ้างได้จากอะไร คลิปนี้มีคำตอบไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อาจารย์เกตเทวาครับจะมาเปิดดวงของชาวลัคนาราศีกันย์จะเจาะลึกในเดือนกันยายนนี้นะครับ ในเรื่องของโชคลาภครับ เพราะที่อาจารย์ทำคลิปไปมี feedback มาครับ บอกว่าดีมากๆเลยค่ะทำคลิปแบบนี้นะคะ หนูจะได้รู้ว่าวันเวลาไหนที่ควรจะลงทุน ควรจะเสี่ยงโชค ควรไปพบลูกค้า ควรจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น วันไหนควรจะงดละเว้น จะได้อยู่รอดปลอดภัยไม่เสียเงินฟรีอะไรอย่างนี้ครับ บอกเลยนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยได้ทำคลิปเนี้ยประจำเดือนกันยายนครับ และที่สำคัญก็คือว่า จะดูเรื่องโชคลาภต้องดูดาวจันทร์ครับ เพราะรูปจริตให้ทายจันทร์ ดาวจันทร์หมายถึงการ service บริการดูแลอ่อนโยนนิ่มนวลใจเย็นแต่งตัวดูดี เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทำตามนี้นะครับ จะเป็นช่องเป็นทางเปิดโอกาสให้กับเราเนี่ยได้มีโชคลาภมากขึ้น หรือพบแต่สิ่งดีๆนำไปสู่การมีเงินมีโชคมีลาภมีความสุขความสำเร็จครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวมากครับ2 วันครึ่งเปลี่ยนราศีครับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ไม่นานทำอะไรต้องรีบทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ นี่ก็มาดูการโคจรของดาวจันทร์ในเดือนกันยายนนะครับ เริ่มต้นที่ดาวจันทร์เด่นตั้งแต่ 30 สิงหาคมนะครับ บ่ายโมงนะครับ อยู่ไปถึงวันที่ 1 กันยายนครับ ถึงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีครับ พระจันทร์เป็นปทุมเกณฑ์นะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนลาภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยครับ เป็นไหมครับ มาง่ายได้เยอะลงทุนได้เงินได้กำไรกันไปแล้วก็คือมีเกณฑ์ถูกหวย เสี่ยงโชค มีลาภทำมาหากินอะไรช่วงนี้ดีเชื่อว่าท่านได้มาแล้วแน่นอนนะครับ เพราะนี่เลย 1 กันยายนไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรให้รู้ว่าจังหวะนี้ดีนะครับ และแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ติดตามมากกว่า 100,000 กว่าคนแล้วนะครับ ใครมีสินค้าดีจะเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงตรงนี้ได้นะครับ หรือใครจะมีจัดงานอีเวนต์งานเลี้ยงเปิดตัวสินค้าออกบูธพบปะสังสรรค์งานภายในบริษัท อาจารย์ก็เคยออกมีรูปเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ entertain ได้เรียกลูกค้าได้เพิ่มผลผลิตผลกำไรให้กับท่านได้สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ค่าตัวถูกมากๆครับณเวลานี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อเลยครับ ดาวจันทร์จะเด่นอีกรอบหนึ่งหรือโชคลาภจะเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่ 4 กันยายนนะครับ ตั้งแต่ 7:16 น.นะครับ 7 โมงเช้าเลยนะครับ อยู่ไปถึงวันที่ 6 กันยายนครับ เวลา 6 โมงเย็นกับอีก 45 นาทีนะครับ นี่เอาวันเวลาตามนี้ไปใช้ได้เลย ดีอย่างไรครับ ดาวจันทร์ดาวโชคลาภทับตัวครับ โชคลาภทับก็คือโชคหล่นทับอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ยังมีตำแหน่งไม่ครับตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาโชคลาภเงินทองก็มาเองครับเห็นไหมเพราะนั้นก็จะดีเนี่ยโชคลาภเกิดจากตัวเราก็เป็นวันเวลาที่เราต้องลุยต้องทำให้มากครับติดต่อพบปะเจรจาสื่อสารเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยทำได้หมดเลย นะแล้วดีไม่ดีทำน้อยได้มากเลยเพราะราชาโชคคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองไงแต่ถ้ายิ่งขยันล่ะโอ้โหได้เป็นเท่าทวีคูณนะครับแล้วเสี่ยงโชคซื้อกับผู้ชายไหมเพราะผู้ชายให้โชคเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบทำอะไรก็ดูดีมีเสน่ห์ มีหน้าเมตตามหานิยมโอ้โหได้หมดเลยช่วงนี้คนจะรักเราเยอะ 4-6 กันยานะเพราะฉะนั้นลุยเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ก็จะต้องต่อเนื่องกันเลยครับก็คือวันที่6กันยายน 18:46 น.ถึงวันที่9เดือน9เลยนะครับโอ้โหนี่99เห็นไหมคนจัดโปรโมชั่นกันเยอะเราก็จัดได้นะครับอยู่ถึง 5:59 ประมาณ6 โมงเช้านั่นเองนะครับดีอย่างไรครับดาวโชคลาภดาวจันทร์ไปลอยในเรือนการเงินแปลว่าคุณจะรวยมีเงินมีทองเสี่ยงโชคมีโอกาสจะถูกจะลงทุนเก็งกำไรบางคนเป็นนักลงทุนเป็น investment ซื้อขายหุ้นเทรดหุ้นอะไรต่ออะไรหรือจะไปพบปะลูกค้าทำไปเลยเป็น service บริการเยอะๆหน่อยเดี๋ยวคนก็มาแต่งตัวแต่งกายดียิ้มแย้มแจ่มใส entertain ไปเลยครับนี่ถึงได้บอกนะรีบทำรีบลุยลงทุนได้หาเงินได้เยอะเลขที่ชอบออกทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองยิ่งขยันยิ่งรวยมากจังหวะนี้ดีสุดๆแล้วนะครับนะเพราะนั้นต้องรีบลุยให้ทำก่อนวันที่9เดือน9เพราะถ้าหลังจากนี้ไปดาวโชคลาภจะไม่ได้ตำแหน่งอะไรดีๆแล้วมันจะเบาไปอีกหลายวันเลยนะครับนี่ครับไปดีอีกทีนึงก็คือวันที่18เดือน9เลยนะครับ เพราะนั้น10 11 12 13 15 17เนี่ยดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ประคองประคองไปก่อนเห็นไหมวันไหนไม่ได้บอกก็ไม่ต้องไปลงทุนเยอะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับเดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะครับมันจะเสียเงินเสียทองนะแต่ถ้า18กันยายนไปแล้วตั้งแต่ 7 โมงเช้า 10 นาทีเลยนะครับอยู่ยาวไปถึงที่20กันยายนครับ 9:36 น.ครับดาวจันทร์มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับแสดงว่าจะมีนารีมาอุปถัมภ์ หรือดาวโชคลาภเล็งลัคนาเราก็โชคลาภก็กลับมาอีกลงทุนได้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้อีกหรือถ้าเสี่ยงโชคซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนทำอะไรติดต่อดีลกับผู้หญิงใช้ผู้หญิงเป็นสื่อกลางเป็นสะพานสิครับจะนำซึ่งความสุขความสำเร็จได้ง่ายครับหรือจะมีนักเมตตามหานิยมมาช่วยเราอีกแล้วได้จากไหนได้จากลูกค้าหุ้นส่วนแฟนคนรักคู่สายเปย์พบปะคนเยอะๆยิ่งดีนะก็บอกไว้แล้วว่าต้องทำตามนี้สิครับคุณก็จะได้อะไรดีๆตามมาในช่วงนี้มีแฟนก็คุยกับแฟนเยอะๆหรือใครไม่ดีก็ไปเจอคู่ตอนนั้นอีกเจอคนถูกใจมีคนมาจีบมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเอาดีหมดเลยนะครับนะจันเด่นนะ18 20นะครับแล้วหลังที่20ไปแล้วก็เบาๆลงไปนะครับแล้วจะมาดีอีกทีหนึ่งครับ วันที่22เลยนะครับมาเริ่มเข้าปลายเดือนแล้วนะครับกันยาเที่ยง9นาทีถึงวันที่24กันยาบ่าย 3:41 นาทีนะครับอันนี้เป็นเวลาไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ อยู่ต่างประเทศเราก็ไปเทียบเวลาเอาอีกทีต้องแปลเป็นเวลาต่างประเทศนะครับเพราะคนที่ฟังของช่องอาจารย์คิดว่ามีทั่วโลกครับเข้าใจนะครับ พระจันทร์เด่นครับไปอยู่ในภพสุภะก็คือดาว โชคลาภได้มหาอุดอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะไงเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้มากได้เยอะขยันลุยทำได้เลยเป็นวันดีเสี่ยงโชคก็ได้เลขที่วัดเลขจากผู้ใหญ่ได้จากแดนไกลมีคนคอยช่วยเหลือสำเร็จร่ำรวยนะเป็นวันดีของคุณจะลงทุนจะขยับขยายจะเจรจาจะติดต่ออะไรไปทำเลยบางคนเอ๊ะฉันจะออกรถวันไหนเอาตรงนี้เป็นหลักก็ได้ถ้าคุณอยู่ลัคนาราศีกันย์นะครับเป็นวันที่ดีนะ แต่ถ้าอยากรู้ลึกๆจริงๆจังๆเนี่ยอาจารย์ก็ต้องบอกนะนี่ทายแค่ดาวจรดวงเดียวนะมันต้องดูทั้งดาวเดิมและดาวจรสัมพันธ์กันอีกนะถ้าอยากรู้จริงๆจังๆก็ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วทำตามที่ไลน์บอกจองคิวมาได้เลยนะครับจะบอกแบบละเอียดเลยนะ ต่อมาครับ ดาวจันทร์เด่นที่24กันยายนครับเริ่มปลายเดือนเนาะ 15:42 น.ถึงวันที่26กันยายน 3 ทุ่มตรงนะครับ ดาวจันทร์อยู่ในเรือนกันเนี่ยแสดงว่าโชคลาภเราเนี่ยอยู่กับการทำมาหากินเป็นหลักนะแล้วเราต้องทำงานเยอะๆนะครับ2วันนี้นะขี้เกียจไม่ได้อย่าเพิ่งลาพักร้อนอย่าเพิ่งลาอะไรช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นนะไปลุยในงานแล้วจะเกิดความสุขความสำเร็จความเจริญ เน้นได้จากการทำงานทำธุรกิจจะขยับขยายงานที่เกี่ยวข้องกับการ service บริการได้ดีเป็นพิเศษเดี๋ยวไลฟ์สดก็จะปังมากยอดขายทะลุเป้างานดีมีสุขหรือถ้าเสี่ยงโชคก็ไปซื้อแถวที่ทำงานซื้อแถวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะเสี่ยงโชคของเดือนตุลาใช่ไหมแต่เราตอนนี้ดาวเด่นช่วง24 ถึง 26เราก็ซื้อเลยแต่ซื้อที่ทำงานหรือซื้อกับเพื่อนที่ออฟฟิศได้หมดเลขที่ทำงานออกอ่ะถ้าเราจะบอกเป็นการเสี่ยงโชคในวันนั้นๆเลยนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ นะให้รู้ไว้ แล้วก็มาช่วงสุดท้ายแล้วครับ26 กันยายน 3 ทุ่ม 1 นาทีถึง29 กันยายน ตี 4:37 นาทีนะครับ ดาวจันทร์อยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงและพระจันทร์ก็เป็นปทุมเกณฑ์จันทร์เป็น11แท้แก่รักทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนายนะก็มีแต่ความสุขความเจริญความสวัสดีครับมาง่ายได้เยอะรีบลุยรีบทำรีบลงทุนมีลาภผลรอเราอยู่เลข เกี่ยวกับตัวเราออกมากน้อยขึ้นอยู่กับดาวจันทร์ตอนเกิดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าดาวจันทร์ตอนเกิดดีโอ้เช่นเป็นราชาโชคเป็นเทวีโชคเป็นเกษตรอย่างเงี้ยได้เยอะแต่ถ้าเป็นอดีตมรณวินาศกาลกินีอะไรเงี้ยเป็นนิดก็ได้น้อยลดหลั่นกันออกไปถ้าอยากรู้ที่จริงจังๆก็จองคิว add ไลน์ @เกตเทวาได้นะแต่ถึงที่29เดือน9นะดีมากแต่30 31เห็นไหมพระจันทร์จะไปรอในเรือนวินาศไงลาภะวินาศก็ไม่มีไงผมก็เลยไม่ได้ทำก็เลยสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ใช้เป็นแนวทางเป็น guideline ไปวางแผนชีวิตรู้ว่าวันไหนเป็นวันดีวันไหนเป็นวันไม่ค่อยดีจะได้ละเว้นไม่ต้องทำอยู่แบบนิ่งๆสงบเสงี่ยมเจียมตัวน่ารักน่ารักก็จะผ่านได้ไม่เจ็บตัวถ้าได้รู้วันดีๆไปแล้วก็ไปลงทุนทำขยันให้เต็มที่ทำสุดๆเรียกรู้ฟ้ารู้ดิน ลบ100 ครั้งชนะ1,000 ครั้งนะครับเพราะนั้นเอาไปทำได้เลยนะ ถ้าใครฟังถึงตรงนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe โดยเฉพาะกดกระดิ่งครับจะมีคำแนะนำส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนลงมือทำก่อนก็รวยก่อนมีปัญหาตรงไหนบอกทางแก้ก็รอดก่อนเหมือนคลิปเนี้ยผมบอกว่าช่วงเวลาไหนดีไม่ดีนะนั้นอย่าลืมครับกดกระดิ่งด้วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เลยนะครับว่าแสดงความคิดเห็นมาเลยว่าชอบไหมเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็แชร์กันเยอะๆแต่ข้างปุ่มกดแชร์ก็มีปุ่ม Super Thanks หน้าตาแบบนี้เลยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับขอบคุณมาได้เลยนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำที่ดีกับทุกท่านได้เลยนะครับและแน่นอนครับก่อนจากกันไปอาจารย์ยังเปิดให้ร่วมบุญอยู่นะครับใครที่ไม่มีเวลาทำบุญหรือใครที่อยู่ต่างประเทศมาทำลำบาก หรืออยากทำบุญร่วมกับอาจารย์เกตเทวาอยู่แล้วยินดีเลยไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าต้องทำยังไงหรืออยากดูดวงแม่นๆเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวา ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำอย่างไรอาจารย์ดูแบบไหนฟังตามนี้ได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธ งานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าเป็นแบรนด์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ VIP ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราช16เศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับนี่คือชื่อท่านเลยนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับและนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับ4พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการบูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์16เศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ @เกตเทวา65นะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ย499 บาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ